เคยได้ยินไหมครับ คนกล่าวว่าไอ้ธุรกิจที่มันเป็นธุรกิจของคนไม่มีอะไรจะทำนะ เป็นธุรกิจของคนตกงานนะเป็นอาชีพของคนที่ หางานอื่นทำไม่ได้แล้วนะ เคยได้ยินไหมผมเคยได้ยินนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้เถียงแล้วก็เคยมีบางคนด้วยนะครับ เจอหน้าตรงๆ บอกว่า ถ้าเป็นเครือข่ายไม่คุยด้วยนะ แรกๆครั้งแรกที่เราได้ยินเรารู้สึกว่าโอ้ย อาชีพแบบนี้มันน่าอายจังหรือเปล่าวะหรือว่ายังไงวะเราก็เคยนะผมเคยเสียความรู้สึกเหมือนกันเสียใจเหมือนกัน แล้วก็ไม่กล้าพูดกับใครนะครับ แต่พอเรา อยู่ในธุรกิจนี้นานๆ แล้วเราเข้าใจมากขึ้น แล้วเราเติบโตมากขึ้น เราเรียนรู้นะครับ ต้องเรียนรู้นะ เราต้องมีความรู้เข้าใจในธุรกิจเข้าใจในอาชีพ ธุรกิจเครือข่ายก็เป็นธุรกิจหนึ่งนะครับ ที่จัดอยู่ในธุรกิจนะครับ การเคลื่อนสินค้า นะครับ ในโลกนี้นะครับ อาชีพต่างๆ ก็เคลื่อนสินค้าทั้งนั้นแหละครับ หรือเรียกว่าขายสินค้าน่ะ จำหน่ายสินค้าห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่นะครับ เปิดมาก็เพื่อให้เกิด แหล่งกระจายสินค้า ผู้คนมาเดินมาเจอสินค้า พบชอบ ฟังข้อมูลตัดสินใจรับสินค้าไปใช้ แต่ก็ไม่ได้ผลประโยชน์ตอบกลับไปให้ใครถูกไหมครับร้านสะดวกซื้อทั้งหลาย เราเดินเข้าไปซื้อสินค้าจ่ายตังค์เราสินค้ามาใช้ เราก็ไม่ได้ ธุรกิจไม่ได้อาชีพอะไร นะครับ ก็ทำแบบนี้กันเป็นประจำแต่เราไม่รู้สึกแปลก เราไม่รู้สึกสงสัยไม่รู้สึกงงถูกไหมครับ แต่พอเรามาบอกว่าเฮ้ยคุณมาใช้สินค้าในธุรกิจเครือข่ายสิ สินค้าดีมีคุณภาพนะครับ เรามีมาตรฐานรับรองอย่างโน้นอย่างนี้ แล้วที่สำคัญคือคุณเข้ามาร่วม ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราคุณได้รับโอกาสหนึ่งก็คือ โอกาสในการเป็น ผู้กระจายสินค้าด้วย ทำต่อเนื่องไปคุณมีรายได้ด้วย คุณกลายเป็นนักธุรกิจได้ด้วย เรามีหลักสูตรรับรองเรามีระบบที่คอยสอนคุณให้คุณเติบโตไปด้วยกันกับเรา